หลังจากที่ได้เจ้าตัวหมอนนวดไฟฟ้าตัวนี้มา ก็เหมือนกับมีหมอนนวดประจำตัวที่บ้าน ไม่ต้องออกไปเสียเงินนวดที่ไหนแล้วค่ะ ผ่อนคลายจนขนาดคุณแฟนต้องเอาของเราไปใช้เลยนะคะ บอกเราว่าสบายมากเลยขอไปใช้ได้ไหม อยากมีคนนวดแขนให้ ก็แค่วางลงไปรู้สึกเหมือนถูกนวดจริงๆเลยค่ะ น้องมีโหมดประคบร้อนช่วยให้ผ่อนคลาย นวดฟินนวดเพลินจนลืมเราไปเลยล่ะค่ะ ไม่อยากบอกเลยนะคะว่าสบายแค่ไหน น้องเป็นหนัง พี ยู นะคะ สามารถปรับได้สามระดับค่ะ ปุ่มปรับของน้องก็จะอยู่ด้านข้างเลยนะคะ เราสามารถใช้หมอนนวดนวดได้หลายจุดของร่างกายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอ บ่า ไหล่ แขน ต้นขา น่องขาก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นหลังก็ได้นะคะ นวดไปเพลินไปจริงๆเลยค่ะ น้องให้ความรู้สึกเหมือนเราถูกนวดจริงๆเลยนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ประหยัดแรงแม่บ้านได้เยอะมากๆเลยค่ะ หมอนนวดไฟฟ้าของ ROMI นะคะ บ๊ายบายค่ะ